สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บ้านก้านก้ามปูเนาะครับผมเนาะ สิพามาขอ โศกขอลาภกับต้นไม้ใหญ่เนาะครับผม ต้นไม้100 กว่าปีเนาะครับผมประมาณ100 กว่าปีพร้อมบ้านเขาเจ้านี่นะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นก็มาขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิอยู่นี่เนาะครับเพิ่นก็ให้โชคมาย่ำใดให้โชคให้ลาภย่ำนั้นเนาะครับผม รอเบิ่งนำกันเนาะครับผมตามสายตาเนาะครับ นี่ก็เป็นห้อยเขาเจ้ามาขอเนาะครับร่องรอย มาสงสัยสิเป็นวันพระวันเนาะครับผม ตามสายตาเนาะครับเห็นตัวใดก็ บอกแอดมินนำเนาะครับผม เดี๋ยว คนทำพิธีกำลังมาเนาะครับผมเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางบ้านเนาะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับโอ้เห็นตัวเลขด้วยนี่ โอ้ยเขาคักๆละสกาว เขาคักๆละ50นี่เนาะครับท่านผู้ชมครับ สายฟ้าเห็นเป็น50เลยนี่50ตามสายตาเนาะครับใครเห็นตัวใดก็ทักมาบอก แอดนำเนาะครับผมเนาะ
เนี่ยก็ไปข้าง
เอาเนาะครับถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับผม อันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ แถวอีสานเฮาสิ เฮ็ดเป็นตัวครับนิยมเฮ็ดเป็นเนาะครับสิเป็นพิธีต่างๆเนาะ สิเป็นหน้าที่ของพ่อจำของ ผู้เฒ่าเก่าแก่เฮานะครับผมพ่อตู้แม่ตู้ ต้นไม้ขนาดใหญ่เด้ต้นยางนาเนาะครับ แถวบ้านภาคอีสานก็เอิ้นต้นยางซื่อๆเนาะครับ ปาด โศกให้ลาภ ลูกหลาน แต่ว่า มันเห็นเป็นตัวเลยมันบ่พอนี่
ก็เห็นเป็นตัว
เห็นเป็นตัวลางเที่ยคนก็เห็นนำต้นไม้อย่างนี้เนาะครับเนาะนำลำต้นนำจังซี่ แต่ว่าห้อยรูปหลายๆ
สมาเอาอีกก็เจ้าก็มาเอาให้หมดเจ้า ก็เจ้าก็มา มันมาเลย
ก็คือคนในหมู่บ้านนี่แม่นบ่ค่ะ
คนในหมู่บ้านนี่
มันมาแล้วมันถือมันเนาะ
ถือก็ถือ
จะมีขันหานะคะจุดธูปจุดเทียน พิธี ตามความเชื่อเนาะคะพี่น้องเนาะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ได้แป้ง
ก็เรียกว่าอยู่ใส่เปลี่ยน
มาให้รูปน้ำกันนะนี่
ถือมาเอามาอยู่อย่างลืม
ครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิเชมะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิเชมะอิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิพุทธยามะ ปริตวานังยุตังสเมตตาปทันตา อวิจิตตริตาปริตังปนันโต สัคเคกาเมจรุเปกิสกา ปะเทปัญจลิเคมาเน ทีเปรัตเทจคาเมจรุปนาคาเมเคหะวัตุมิเคเตภมมาจยันตุเทวทระวิเมยกะทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาธุเมกุนันโตธัมมัสสะวนะกโลอยัมทันตาธัมมัสสะวนะกโลอยัมทันตาธัมมัสสะวนะกโลอยัมทันตาสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุขอโชคขอลาภนำแม่เนาะค่ะ
คุณพระพุทธพระธรรมเทวดาพระพรหม เจ้าแม่ ธรณีและ เจ้าแม่ที่สถิต สีสถิตที่ตนย่างใหญ่ตนมือตนนี่แหละ มื้อนี้คือ YouTube เพิ่นก็มา สกาวเดียนสายฟ้าวาสนา มาแตะไกลจากบุละสกลนครบุละ เพิ่นสิมาขอเลขขอเบอร์นำ ขอให้ ท่านเทวดาพระพรหม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงโปรดภายลูกหลานให้ได้เห็นชัดๆแจ้งๆเลขสิออกวันที่1 ตุลาล่ะสิเป็นตัวใดเลขท้าย3ตัวและเลขล่าง2ตัวเลยล่ะสิเป็นตัวใดก็ขอให้ออกมาโตมันแม่นโตเสร็จแสงให้สัตว์ให้เป็นได้ดัง ให้ได้ทำบุญทำทาน ก็ขอให้เจ้าแม่ได้โปรดภายแก่ลูกแก่หลาน ผู้เพิ่นมาตะไกล ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและจะโปรดภายสิออกอยู่ <coughs> ถูกนี่บ่ <coughs> สิออกอยู่ มองต้นย่างใหม่หรือบ่ ก็ขอให้ออกมามื้อนี้ละเลข วันที่ 1 ตุลานี่ละสิเป็นตัวใด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดพาใจลูกแก่หลานด้วยเถิดสา
ถูก
สาธุสาธุค่ะ
มันหมานเด้
ถูกมันมาเนาะค่ะเนาะ
อย่าเมีย อย่าพ่อ
เทเลยตรงหาหลามันได้ขึ้นแล้วมันขึ้นเลขแล้วล่ะ
โศกให้ลาบ ไปฝาก FC
เสีย
ที่ได้ซื้อเอาเน้นๆรถนะ
รูป
ตอนนี้ไหม
มันขึ้นแล้วล่ะที่ตรงหาหลา
ขึ้นแล้วเลข
มันขึ้นตั้งแต่นั้นไว้แล้ว เอาละมาบาน ขาวนวลจนพอนเลย
ลูกแต่งเขาก็ขาวค่ะ
เอามาเอาละ ขอโศกขอลาภให้ด้วยคุณแม่เอ้ย อะไรอย่างเงี้ยงามด้วย
เห็นหรือเปล่า
ท่านผู้ชมเห็นไหม
นี่ไปสองนะ
เดี๋ยวจังไรก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ น้องเต็งมาไป
รูปนี้มันกันนะ
มาค่ะมาเบิ่งน้ำกัด
ก็จะได้กระเทียม
ผู้ใดคือ โอ้
แล้วเพิ่นสันเอาอย่างนี้ขึ้นไปถือบ่เอาอย่างเฮียนเพิ่นเลยบอกไม่เฮียนอยู่บ้านเพิ่น
บอก
อยู่เป็นเทิงนะสายฟ้าอยู่เป็นเทิง พูดลูกแป่นเดี๋ยวบ่มาไหมทันมาไหม
เอาแบบนี้
จ้ะ เยี่ยมาไป เห็นว่าสกาวเดียว
ยังมาในขึ้น
ว่ามันเห็นเป็นเลขเก่าใช่ไหมบ่
กำลังขึ้นเลย
ซี่บนซองไปน้ำกัน
เอา FC เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้ ราคาเดียวนี้
49
41
49บ่
41
49ว่าซั่น
ก็เห็นเป็นเก้าคือกันเด้อ
ใส่เฮ็ดจังได๋
นี่ไหมนี่ไหม
49ไหม
พอเห็นเป็น 41
เก้าไหมเก้าไหมตรงนี้ไหม
มันบ่
นี่ตัวนี้พอเห็น41นี่ตัวนี้
49เห็นที่ตรงไหนบัดนี้อ๋อ
แต่ว่าเก้านี่ชัดชัด
นี่ไกลจังที่ว่าไกลจังเดียวเห็นครับ
แม่นบ่
41 41
เอาแต่เตียงบอกหอบสาดมาอยู่จัดกันข้าวห้องไปให้เลยแม่นอยู่
ถ้าจะขาดสามเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาให้น้องเต็งมาลูกเด้อพวกมันมัน
โอ้รูปโลด
เจ๊ มาบัดนี้ YouTube มาหลายเด้อมื้อนี้เด้อ ค่ะ YouTube ลำไยก็มา
ลำไยแล้วมาสัมผัสแม่ท้องเต็งว่ามัน
ลำไย เอาตัวดีๆเน้นๆฝากไป FC
เห็นตัวใดสายฟ้า
เบิ่งด้วยตาเปล่ายังบ่ทันได้เห็นอยู่เพราะว่า นั่นบ่เป็นต้องเห็นชัด
น้องเสียงก็เบิ่งอยู่ในนี่
เห็นอยู่ไสพี่
เป็นตัวอะไร นี่ใน ของ YouTube เป็นสกาวเดือน
ใช่นี่ที่กะเก้าเดียน
ๆค่ะ
เป็นหลักสกาวเดือน ดังมาแต่โดน
เฮ็ดหยัง
อันนั้นเป็นอีหยังช่อง
โตดัง
วาสนานำโชค
พร้อมเจ๊แดงอยู่ได้
นั่น
จังไดเนา
วาสนาอันนั้น
สายฟ้าค่ะ
ะ
อันนั้น
สายฟ้าว่า
สายฟ้า
ตัวเลขให้เบิ่งนำแน่บาทเนี่ย
อันนั้นลำไย
อันนี้จะโอ้ยชนหมาชน
เอาค่ะ เฮ้ย
อัน
ไปหาแว่นตาคือข่อยตาบ่ดีปานนั้น
ออกไปออกไปออกไป
นี่บ่มันจะเป็นดำๆเหมือนจังซี่บ่เลขใช่ไหม
ดำ
จังซี่บ่ นี่บ่
หมาเลียปาก
เบิ่งโลดลา
ตัวนี้นี่
ออกไปออกไปออกไป
ตาดีก็เห็น
หมาเลียปาก
โอ้
ออกไปกี่ออกไป
อันดำๆทั้งเส้นก็แม่นนะ
แม่นบ่มันคือต้องคือดำๆนี่เนาะ นี่ไหม
เส้นก็แม่น
นี่เนาะ
ก็จะแย่เบิ่งกัน
ใส่ขึ้นดำๆใส่
อันอยู่กลางเป็นเก้าอันอยู่ล่างเป็นสี่
ค่ะท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
แม่นบ่
ก็ยัง 80หรือ 26
มาส่องตัวเลขของแม่ท่อง
เห็น
เอาไปน้ำกันนี่เขาต้องเห็นน้ำกันเป็นตัว
เต็ง
นี่ไหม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 ตัวนี้ไหมทั้งเทิงอันเทิงเด้
เดียวกันเด้
อันนี้จะเป็น
นี่ไหม
แต่ว่าทั้งล่างนี่
เลขอยู่สวน
50 นี่ไหมนี่ไหม
เซ
นี่หาไหมนี่นี่เลย
ว่าผมเลยเดี๋ยว
นี่เบิ่งนี่
ตัวเลขอยู่สวน
นี่ไหม
เอาเลย FC ก็จะสิเลยเห็นดอก
ต้นย่างใหญ่ค่ะต้นย่างใหญ่ของแม่ท่องเต็งล่ะค่ะ
นี่ไหม
แนวทางตัวเลขก็จะตาไผตามันเนาะค่ะเนาะลองเบิง
ว่ามัน50เนี่ยนี่
นั่น
นี่ศูนย์นี่
ไปสิไปเบิ่งอยู่หม่องพุ่นดอก
เอาไปเบิงกันหน้าบาน
นี่
เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ศูนย์นี่กันนี่
เจ้าของสวนเขาไปเบิงก็ดู
เอาเจ้าของสวนมา
ยูทูบเลยสกาเดียนเบิ่ง YouTube ดู
ไปใส่แว่นตาขึ้นไปบ่เห็น
เข้าไปเข้าไป
ฮะ
YouTube เป็นยังไง
เนี่ย
แล้วมันเข้าหลังไหน เอาไปเบิ่งกันนะ
YouTube 6 YouTube 6แล้ว
YouTube ส่อง YouTube มันก็ได้
ทูบเป็น6แล้ว
เอาส่องส่องส่องไฟสายส่อง
เอาเลย
เออถูกกำลังเห็นเป็นเลข6ไอ้โทรศัพท์ก็ได้
ไป
ไม่ไล่เขามา
นี่แหละ50นี่แหละ
ตัวเลขถูก
นี่ไหม
0นี่เจสายฟ้า
แม่นขึ้นนี่สัดนี่
ตัวเก้าสิเด็ก
แม่น ออกมาไกลๆจังซี่เห็นเลยนี่แหละนี่แหละอยู่ซื่อนั่นแหละ
ตั้งเต็งโลกดู
ขอไป
โอ้มันมัน
ขอไปลูกกันนะ
งวดที่สามเด้อนี่ครับในงวดที่สามแล้ว
แม่นบ่วันที่สาม
งวดที่สามแล้วถึกมาสองงวดแล้ว
ถือว่าสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
สาม
ไล่นี่เพิ่นก็น่านี่
เพราะว่ามีคนมาเฮ็ดก่อนหน้านั้นวันศีลวันกี่เขาเจ้ามาเฮ็ดบ่ค่ะ
วัน
พระวันกี่น่ะไหม บ่มีบ่
เจ้ามาเอาดูอยู่ค่ะ
นี่แม่หาไหมนี่แม่หานี่เบิ่งได้กล้องข่อยนี่เห็นข้างนี่หานี่ นี่หา
ไปซองทางนั้นนำ
นี่มาเบิ่งน้ำข่อยนี่นี่ข่อยว่ามันหาแล้วนี่
สายตาก็ว่าเห็นหา
นี่ไหม นี่ นี่หานี่ นี่เลยนี่
ซองน้ำกันนะ ขอซองกันนะกล่องนี่จะเห็นเป็นตัวใด โอ้ยหมาเพิ่นก็ได้ หมาเพิ่น
เห็นเก่าซี่เห็นเก่าซี่ไปแล้ว
เห็นบ่คือกันเพิ่นว่าเห็นเก่า
เพิ่นมาที่เรียกเพิ่นก็เห็นเก่าซี่แล้วนี่ มันก็มันเห็นเก่าซี่สวัสดีค่ะ
เอาซองแบบที่นี่
มาหลายคนอยู่ดิ
รูปมังไม่ก็ได้
เห็นตัวไหนลองดูกัน เพิ่นก็เคยเห็นกัน
รูปมังเก่าเฮาบางแค่เฮาก็เอานี่ได้
มองหันมองไม่ทีเดียว
มังไม่บ่ได้ถากเด่น สายฟ้าเอาหันมา
เพิ่นว่าเอานี้เลย ขูดเอาเลย
บ่ได้ถาก
เห็นบ่
นี่เห็นอยู่บ่นี่ เห็นอยู่บ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ดำดำ นี่เบิ่งกล้องข่อยนี่
ผลไม้มาให้แม่นี่
นี่เบิ่งดำดำนี่ อีหยังในวงกลมนี่
บ่เห็นเลยค่ะ นี่ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดแน่นอนแน่นอน
FC เพิ่นคอมเมนต์เอาโลดเนาะ
จ้า
ใส่คลิปเอาโลดแต่ว่า ตามส่วนนี้จริงเพิ่นเห็นเก้าสีเพิ่นไปแล้วเรียบร้อย
ผู้เพิ่นเห็นมาก่อนเก่าซี
ค่ะ
แต่มันกะตาไผตามันเนาะก็ลองเบิ่งไป ตาผู้ใดจะมีโศกเพิ่นก็สิเห็นแบบชัดเจนนี่ดอกค่ะ
กูละเห็นแต่ศูนย์เนี่ย
อ๋อ
50เนาะแม่เนาะ
มีศูนย์แท้ละ100%
มีศูนย์แท้100%
เจ้าของสวนว่ามีศูนย์ 100%อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งเอาค่ะ
ไปใจยุ่งจะยุ่งกัดข่อย
ผู้ดวงดีก็
เจ้าของสวนเห็นศูนย์
งวดนี้สิเอาน้ำเด้งวดนี้
เลขทูบออกมาแล้ว6 กับ 7นะ
เลขถูก
ค่ะ เดี๋ยวให้ไปซองมาเลขทูบเพราะว่ามันออกท่านนี่ออกเบิด
ท่านออกมา
ให้ FC เพิ่นได้ซองไปเดินตรวจไปนำกัน
บ่เด้
ค่ะก็ลองเบิ่งไปนำกันเนาะ เลขจะสอบออกมาตัวใด อ้าว
เป็นตัวใดบาทนะ
นี่เด้ 75ตัวเก่า
ใช่
เนี่ยน้อยจอย นี่ เห็นนี่มอง
กดไหมดูล่ะ
เห็นนี่มองใดว่าถ่ายรูปออกมาบ่
เพิ่นถ่ายรูปบ่
75ตัวเก่า
75แล้วเขากับ อาจารย์0440นี่จ้ะ
โอ้งามค่ะเด้อ
โอ้ยยุ่งเนาะ
ว่า
นั่นเห็นบ่จอยเห็นบ่กัดนี่แม่เห็นบ่นี่
สั่น
นี่
เอาตัวใดบดกันเป็นล้าน
เห็นบ่หานี่ไหมคะ
เห็นอยู่หานะ
เห็นบ่จอย
ตัวเลขก็ซ่องเบิ่งล่ะค่ะอาจจะชัด
นี่เจ็ด
อี
แน่บ่ชัดแน่เนาะค่ะเนาะตัวเลข
นี่เพิ่นสิบ่ ขาดหา อีนี่คือบ่ขาดหาจักเที่ย
แนวทางค่ะบ่รู้ว่าจะออกมาแบบ
งั้นบ่
ข่อยเห็นอยู่50
อีนี่คือบ่ขาดหากี่สกาวเดือน
แต่ว่าเลขทูปนั่นขึ้น6 กับ 7
ที่นี่เพิ่นสิหานี่คือบ่ขาดจักเที่ย
นี่
คันว่าหา
เลย
ศูนย์ก็มีเด้
บ่ขาด คันว่าหาบ่ขาดเจ้าของ
50ตัว
50บ่
50ข่อยเห็นนั่น
เจ้าของหน้าเจ้าของสวนเพิ่นว่าก็
นี่เจ็ดนี่ศูนย์
นั่นแหละเห็นอยู่หมองเจ้าเบิ้งซี่นั่น
ศูนย์มา
แม่นบ่
แหล้วนั่นแม่น
แม่นนะเห็นคือกันอยู่
นั่นแหละหมองเจ้าซี่นั่นนั่นอยู่เทิงๆนะแม่
นี่หานี่ศูนย์แม่นบ่
นั่นอยู่เทิงๆนั่น
แน่
เทิงหมู่เลยเด้
แม่น
เดี๋ยวแม่
เลข
แม่น
นี่เด็กไปได้ทุ่มสิไป
นี่ 50อันนี้สิแม่น
ใช่
มังทุ่มก็ทุ่ม
เจ็ดคือแม่นหนึ่ง
ทุ่มก็ซื้อ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตัวเลขมันอยู่นั่นแหละ
เอา
แต่ว่าเลขทูปกับ6 กับ 7แล้วเนาะฮะ
50
ลุ้นกันไปผู้ใดจะเห็นตัวใด
50นี่ศูนย์นี่ศูนย์อยู่เทิงๆนี่ศูนย์น่ะ
เห็นเป็นตัวใดกันนะ
นี่ศูนย์น่ะ
นั่นแหละ50แม่น แต่ว่าคือ8นี่เด้อนี่มันนี่ไหม
เห็นบ่
ว่ามัน8นี่8นี่0อย่างหนึ่งไหมเบิ่งจังหนึ่งนะไหม
อืม
แต่ว่าดำๆมันขึ้นดำๆนะเห็นบ่นั่น
มากล่องบัง
เอาครับท่านผู้ชม
เอาอยู่ไกลมันยังเห็น
เบิ่งมาไปเนี่ย ปวดขา
ว่ากันเข้าใกล้สักแผลก็บ่เห็นมันบ่
เนาะ
อยู่ไกลจังเห็น
เดี๋ยวต้องไปส่องเบิ่งกันอีกเที่ยหนึงใกล้ๆ
เรื่องไทยติดไว้
ศูนย์อยู่เทิง
ให้
นี่ศูนย์อยู่เทิง
ถ้าแต่แม่พูดดวงดีไหม
ถ้าหมองเก่าบ่
เอาถ้ามองแน่ก็ได้เอามองแน่ก็ได้ครับท่านผู้ชม
ถ้ามึงไม่ก็ได้ถ้าพี่เลยถ้ามึงไม่ละไม่ก็ได้เลยถ้ามึง
ที่ลองเฮ็ดหม่องใหม่กันนะ
มองนี่แม่นี่แม่
นี่เรื่องนึงก็เป็น 15 ก็ได้นี่ศูนย์
มองนี่มองมันออก
แต่ว่า
มออก 030 นี่
เจ้าของหน้ามักศูนย์แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นว่า
ศูนย์เห็นศูนย์บ่
มันเป็นเลข 0เลข 5อยู่เบิด
บ่ขาดหา
จ้ะ
เต็มเบิดเลยสุด
แม่น
แต่ว่ามันปีนข้าง
ก็เอาโศกนำเจ้าของหน้าเพิ่น
แม่นนี่นี่นี่ก็แม่น
นี่อันนี้ยังขึ้นข้างนี่0นี่เห็นบ่นี่
เอา
แต่ว่า
นี่ดำๆนี่ไหม
อยู่นี่เพิ่นก็บ่ขาดเอาให้เจ้าของหน้าเพิ่นเบิ่ง
นี่ไหม
เอาแป้งใส่อีก
5ดินี่
ให้เจ้าของสวนเพิ่นท่า
เออ
หาก็ซื้อตัวหา
เองกันน่ะ
งานให้เจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งกันน่ะ
หยัง
เออเจ้าของ
บัดนี้
หา
สวนเพิ่นท่าขอเอาชัดๆ
สาธุเอามา
รอบนี้เป็นเจ้าของสวนเนาะค่ะเนาะ
เอาเจ้าของ
แต่ว่าเลขทูปก็
ของเพิ่นบัดนี้เอา
อ้าว
ลูกเพิ่นเอา
6 7
เจ้าของท่าเอาแบบชัดๆเด้อบาด
บัดนี้ เห็นชัดๆ
เอาขึ้นตรงๆรอด
นี้ ผู้บ่เห็นก็บ่เห็น
เอารอบนี้ก็ให้
เป็นโตเป็น
รอบนี้ก็ FC ก็เบิ่งไปได้เพิ่นผ่านแต่ว่า
แม่นเริ่มมันแม่น
ให้เจ้าของหน้าเพิ่นได้เบิ่งบาดนี้
มีเงิน ซื้อ
แล้วก็มาถามเพิ่นผู้เดียวเอาให้เจ้าของหน้าเพิ่นว่าตัวใดก็คือตัวนั้นเนาะคลิปนี้เนาะ
ออกบุญได้เนี่ย
ใช่ไหม
เมื่อกี้ FC เขาก็ส่องไปแล้ว
คลิปนี้ก็สิขอเลขน้ำเจ้าของสวนนี่ละเออเจ้าของสวนเพิ่นนี่ละให้เพิ่นเป็นผู้เอาให้
ขอโชคนำเจ้าของเพิ่นละบาดนี้เอาเจ้าของสวนเพิ่นจะว่าจังได
ก็สิได้โชคก็สิได้น้ำเจ้าของสวนนี่ละแม่ท้องเต็งนี่ละ
ค่ะ
นั่งเห็นตัวใดนั่งกูคือเห็นแต่ศูนย์แต่นั่ง
เห็นแต่ศูนย์ว่าซั่นเอา
ข่อยเห็น ข่อยเป็นเห็นแต่หาไหม
ส่วนมาก ตัวหนึง
เต็มอยู่มีแต่หา
แต่ว่าเพิ่นว่านั่น
หน่อยบ่แม่นบ่เจ้าของเบิ่งแตะเก่า
บ่ขาดหา
ว่าพวก60กับ90
บอก60กับ90
คิดว่าเห็นมันเป็นพัง
ค่ะ
มันเป็นพ่อม่นๆคือกัน มันก็เลยเป็นคือศูนย์เนาะ หัวเลขเก้าหัวเลขศูนย์ก็สิคือ
เพราะว่ามันเป็นคือเลขเก้าทั้งเป็นคือเลขสองกันนะ60 90
75ก็อีนางนี่นะ
เออก็แล้วแต่สิเห็น
แต่ว่าเจ้าของหน้าเพิ่นเห็น บอน06กับ09
อันเก้านั้นเป็นสองก็ได้มันเป็นขึ้นเลขสองสินะ
อ๋อมันงอลงมาเหมือนหัวงอมาเป็นคือเลขสองนี่บ่เลขเก้า อีกตัวหนึ่งล่ะ
ก็ยังว่า20 90 609ก็ไว้เป็นหกแม่นบ่มันเลขคือกันแม่นบ่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า90 60ถึง20นี่มีเท่านี้ล่ะ
อ๋อ
คิดว่าเห็น
เลขธูปตัวใดบัดนี่
ธูปตัวใดอยู่ไสล่ะธูป
ถูกนั่นบางเนี่ย
อ้าว670 670เลย
670
เลขธูปนะครับเดี๋ยวนะย่างไฟให้แน่
0 90คือเก่าตัว
แม่น6กับ9ตัว
ย่างไฟให้แน่
เห็นเท่านั้น
มักคัก
ให้เพิ่นแน่ย่างไฟแต่ตัวเลขถูกกันนะ
70
ก็ยังว่าเห็น
เลข
หกเป็นเก้าเป็น20ก็ได้จังซี่นะ
760เนาะครับเนาะ
760
เลขธูป
มักคักเลย70มักคักนะ
เลขถูกเนี่ยจะเป็น
ก็คือกันคือเก่าล่ะพี่
ตามไปตามมัน
เห็นบ่ล่ะ
เจ้าน้องนี่มัก90แล้วก็ว่าเก้ากับหกแล้วก็20นี่ล่ะมักอยู่นี่เลขนี่เท่านั้น
90 20ว่า90 กับมาคือกัน
เจ้าของหน้า 20 60 90
90กับมาคือกันเพราะเมื่อนั้น
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
เมื่อนั้นไฟไหม้บ้านเมื่อนั้นไหม้กลับไปไฟไหม้เฮียน
นี่แหละคิดว่า
แต่ว่าเด็กสกาวสิเขียนเลขเจ้าของหน้าให้พร้อม แล้วก็มาเบิ่งเลขถูก
เออมันแต่ร่วงตัวเดียวกันที่เก่า
เลขถูกเนาะ
แต่ว่าศูนย์มาแน่นอน แต่ผู้นี่เขาบอกขันหา
ส่องไปทางนี้
พิจารณาเอาเนาะ
เห็นอยู่
มันก็แล้ว
ส่องไปทางนี้คือเห็นตัวเลขอยู่ท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งไปนำกันค่ะ
มันก็แล้วแต่
ตัวเลข
ว่าสายฟ้าเห็นแล้ว50คักๆแหละ
เออ50กับ5
นี่
เอา50เฮานี่
แค่50โลดนะ
อ๋อ
ท่านผู้ชม
ถูกตัวใดล่ะเฮ้ย
ใส่50
นี่ไหม
ของหน้าเพิ่นเบิ่ง
นี่ไหมเบิ่งในโทรศัพท์คนนี้นี่ห้านี่ห้านี่ศูนย์
สายฟ้าคนรถหายแต้มหนึ่ง
นี่ห้านี่ศูนย์นี่
ลังเทียบรถหายแต้มหนึ่งขึ้นหายแต้มหนึ่ง
มันอยู่กับไฟน่ะไฟส่อง
ขึ้นลงเอาเอง
เอาครับผม
บ่ได้เฮ็ดหยังขึ้นลงเอาเอง
เห็นลง
ค่ะเอา
ส่องเลขถูกกันนะ
มาส่องเลขถูกเฮาต่อบาด
ส่องเลขถูกกันนะบ่ค่อยเห็น
ส่องไป
เอาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ